ว้าว กลับมาติดตามกันต่อกับรายการ
โอ้
ตุงตาข่าย
ครับ
ครับเป็นไงช่วงนี้เนี่ยนะ
โอ้ ติงตอง ติงตองทั้งนั้น
ช่วงที่ 3 ของรายการ
ช่วงอะไรฮะช่วงนี้
ช่วงตึงแช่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 
เชิดสิงโตด้วยไอ้บ้า
เหรอ
เขาชื่อตุง
ตุงแชร์นะฮะ
ตุงแชร์
ตุงแชร์นะครับช่วงตุงแชร์เนี่ยเราก็จะ
ครับ
ผู้ชมเนี่ยมีโอกาสเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเรา
ยังไงฮะ
ด้วยการจะแชร์เรื่องราวหรือว่า คลิป
ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ประสบการณ์หรือว่ามีอะไรสงสัยเนี่ยถามเรามาได้
อย่างสัปดาห์นี้มีไหม
สัปดาห์นี้ก็มีฮะจากคุณออตโด
เฮ้ย
คุณออตโดครับ
เหรอฮะ
ครับนะฮะ
เขาว่าไง
คุณ ออตโดเนี่ยถามมาว่านะครับ การใส่เสื้อกั๊กเล่นฟุตบอลให้ถูกต้องเนี่ยถูกวิธีเนี่ย
<laughs> ครับ
จะต้องทำอย่างไรนะฮะ คือแม้แต่นักฟุตบอลระดับโลกเนี่ยบางทียังพลาดได้
ครับ
กับเสื้อกั๊กง่ายๆเนี่ยยังมีช็อตผิดพลาดได้เห็นซึ่งก็อับอายขายขี้หน้าประชาชนชาวโลกกันไปนะฮะ
ใครว่าไปเลยดีกว่า
โอ้โหคนนี้ครับฉายาเขาเกรียนโอมาริโอบาโลเตลลี่ไปดูกันครับว่าไอ้เรื่องเสื้อกั๊กเนี่ยทำไมมันถึงทำให้มาริโอบาโลเตลลี่เสียหายหลายแสนครับ อ่ะเรื่องของ การใส่เสื้อกั๊กเป็นไงโอ้โหมันเป็นวาระแห่งโลกไปแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่านักเตะระดับโลกนะจะโอ้โหจะพลาดอะไรแบบนี้นะ
ครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตการใส่เสื้อกั๊กให้ไปดูเป็นตัวอย่างมา
ดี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 มาโอ้โอ้โอ้
ดูตั้งแต่การรับ
โอ้ โอ้โอ้โหมันนอกเรื่อง
เสื้อกั๊กมันก็ไม่มีอะไรมาก เอาหัวมุดมาตรงนี้ครับออตโต้ครับ
ครับ
เอาหัวมุดมาตรงนี้ครับ ตรงระหว่างแขนเนี่ย ฮะเราก็เอาหยิบยงใส่ขวาเข้าไปตรงนี้
เออ
แล้วก็เนี่ยฮะ ใส่เข้าไป
คุณใส่ผิดครับผม คุณใส่ผิดครับ
นี่คือการใส่ที่ผิด
ถูกต้องครับ
นี่คือการใส่ที่ผิด
คุณใส่ผิดฮะ คุณแหกตาดูสิครับเนี่ยคุณเสียบผิดรูคุณเอาออกมา
อะไรฮะ อ๋อ
เออนี่คุณเอารูนี้
ไหน
รูใหญ่นี่รูนี้มา
เรารูใหญ่เห็นไหม
เออแค่นี้เอง
นี่ เห็นไหมหวังว่าออตโต้คงจะได้รับชมเป็นวิทยาทาน
ครับ
เรื่องของการใส่เสื้อกั๊ก
เออ
พี่ไม่ทราบว่าออตโต้วันๆทำอะไรอยู่ครับ
ครับ
ถึงได้ถามเรื่องของการใส่เสื้อกั๊กมาแต่ไม่ว่าออตโต้จะทำอะไรอยู่แต่ถ้าออตโต้สงสัย
ครับ
หรือถ้าแฟนๆรายการที่ชมรายการอยู่แล้วสงสัยในเรื่องอะไรเนี่ย
ฮะ
ถามมาทางรายการของเรานะครับหรือทาง Facebook ของเราก็มี
ครับผม
Facebook ของเราเนี่ยนะครับนะฮะ World Wide Web นะ
โอ้โหสำเนียงคุณสุดยอดเลย
เก่ามากจะบ้าเหรอ
ครับ
World Wide Web นะครับ .facebook.com/
โอ้โห
นะฮะ / ตุงตาข่าย
ตอนนี้เข้าไปดูกันได้เลยนะ
เข้าไปดูได้เลย
มีคนมากดไลค์อยู่3คนละ
ยังมีเรื่องราวความสนุกแบบนี้ให้ท่านได้ติดตามรับชมกันนะฮะในวันเสาร์อาทิตย์นะครับทางสถานีโทรทัศน์ช่อง NBT แห่งนี้
ครับผม
นะกับรายการตุงตาข่ายนะฮะ
ตุ้งตะข่าย
วันนี้ก็เวลาของตุงตาข่ายหมดแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หมดแล้วนะ สวัสดีครับ